สวัสดีครับผมกล้านะครับก็เดี๋ยววันนี้จริงๆใส่ใส่ใส่เสื้อบอลไทยนะใส่เสื้อแบงคอกก็เมื่อวานนี้ชาย เอฟ เอ ครับ แบงคอกก็ชนะพัทยาไปได้ตามที่คาดการณ์นะครับแม้ว่า เจอของแข็งหน่อยเพราะว่าเจอเดนิสอามาโต้เนี่ยเขาเข้าใจฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีแล้วก็เข้าใจทีมในไทยลีกหนึ่งเป็นอย่างดีคุมอามาโต้คุมมาหลายทีมและเจอกับไทยลีกหนึ่งเนี่ยเจอแบงคอกบ่อยด้วยครับก็เลยพอรู้ไส้รู้พุงบ้างก็เลยเป็นงานหนักนิดนึงแต่ก็ได้ความสามารถของนักเตะต่างชาติแหละในการที่จะจบสกอร์อย่างเด็ดขาดได้มากกว่าซึ่งก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าของบอลในรอบนี้ซึ่งเตะอีกทีนู่นอ่ะปลายเดือนมกราคมนู่นเลยประมาณยี่สิบปลายอ่ะช่วงต้นกุมภาเลยอ่ะที่มันเตะกันเกมรอบสามสองนะครับแต่ก็เตะถี่ขึ้นเรื่อยๆประมาณ มกราหนึ่งกุมภาหนึ่งมีนาหนึ่งแล้วก็จะเข้าสู่รอบแปดรอบสี่แล้วนะครับก็ คลิปนี้ไม่เกี่ยวบอลไทยเป็นบอลนอกพูดถึงเรื่องของการต่อสัญญาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาหน่อยนะครับ ซึ่งก็คิดเองเออเองว่าการที่เห็นทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยให้สัญญากับเป๊ป กวาร์ดิโอลาแค่หนึ่งปีบวกอีกหนึ่งปีมันมีความหมายเชิงนัยยะได้หลายแบบแล้วกันครับแต่ก็เป็นการคาดเดานะไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องอะไรเลยว่าท่านใดที่มีข้อมูลที่ลึกกว่านี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้แต่ผมคิดเองเออเองกับสามข้อกับการที่ซิตี้ให้สัญญาเป๊ปแบบนี้นะครับแล้วก็มองถึงอนาคตของซิตี้ใน อนาคตข้างหน้าได้ว่าจะเฮ้ยยังไงดีวะนะครับข้อแรกครับที่เป๊ปได้สัญญาแค่หนึ่งปีแล้วค่อยบวกอีกหนึ่งปีหากว่ามันจ้าบ ก็เพราะว่าซิตี้ยังหาใครคนใหม่แทนไม่ได้ครับที่ผ่านมามันดูแล้วเฮ้ยโหมีกุนซือที่เก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วก็สามารถจะมาแทนที่เป๊ปได้อย่างเช่นชาบีอลอนโซนะครับจะเป็น อีกมากมายหรืออโมริมเองที่ไปอยู่แมนยูเนี่ยก็เก่งแต่กลับกันเนี่ยผมเชื่อว่าซิตี้น่าจะมีมุมมองอีกแบบนึงซึ่งเป็นนโยบายของทีมด้วยแล้วก็เป็นในเชิงของการบริหารจัดการด้วยเพราะว่าตอนในยุคของซิกิเบกิริสไตน์เนี่ยตัวเขาเนี่ยก็จะมีวิธีการมองแบบหนึ่งตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่มาโอมาเบรดาก็ย้ายไปอยู่แมนยูเนี่ยคือมันทำให้ ข้างในเนี่ยอาจจะมองอะไร กว้างขึ้นหรือ กว้าง แคบลงก็ได้คือผมไม่แน่ใจผมเดาแล้วแต่คือว่ามันก็จะเป็นลักษณะของเชิงบริหารมากกว่าแล้วทำให้ตัวทีมยังหาตัวตายตัวแทนที่จะสร้างอาณาจักรซิตี้นานๆไม่ได้กับการเป๊ปเองก็ยังคงมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคนเป็นที่รักของแฟนบอลเหมือนเดิมผลงานก็เป็นประจักษ์เหมือนเดิมก็เลยคิดว่าให้สัญญาลักษณะแบบนี้เพื่อเป็นการประวิงในการหากุนซือใหม่รอแล้วกัน ซึ่งเป๊ปเองคงจะโอเคแหละเพราะว่าถ้าเกิดคุมครบตามสัญญาเนี่ยเขาจะคุมทีมซิตี้ครบสิบปีพอดีอายุเขาก็เริ่มห้าสิบกว่าๆแล้วก็อาจจะต้องการความท้าทายใหม่หรือว่าจะเป็นแบบแนวครอปไปเลยคือออกไปทำด้านอื่นไปเลยไปเริ่มหนึ่งใหม่กับด้านเชิงเยาวชนเชิงการดูแลองค์กรไปแล้วก็คือข้ามไปอีก step หนึ่งที่มันจะได้เม็ดเงินใกล้กันแต่ทำงานน้อยกว่านะครับข้อสองครับที่ผมคิดว่า ตัวซิตี้เองให้สัญญาเป๊ปแค่นี้ก็คือเรื่องทรัพยากรนักเตะครับตอนนี้ก็ว่าตามตรงนะแกนหลักของซิตี้เนี่ยอายุก็ไม่น้อยนะครับเดอบรอยสามสิบกว่าแล้วนะครับแถมหมดไฟกับทีมชาติเรียบร้อยครับแล้วก็มี เอ่อแอเดอร์สันนะครับที่อยู่กับทีมมานานเป็นตัวแอสซิสต์หนึ่งคนเลยก็ เยอะแล้วครับ ซึ่งคนหลังเนี่ยว่าไปซาอุดิโปรลีกแน่ๆนะครับเพราะว่าช่วงบั้นปลายก่อนจะกลับกับกับบราซิลก็ขอเก็บตังค์หน่อยส่วนอื่นๆนะครับโอเคอายุยังน้อยอยู่โฟเดนเออร์ลิงเบราฮาลันนะครับแล้วก็ อีกมากมายซาวินโยที่เป็นทรัพยากรของที่เป๊ปทิ้งไว้เนี่ยแต่มันยังน่าจะสร้างทีมไม่ได้เลยกลับกันนะครับไม่น่าจะมีใครเอาทรัพยากรของเป๊ปมาสร้างทีมใหม่ได้ทางสโมสรเลยคิดว่าถ้าเกิดเป๊ปจะออกไปเนี่ยก็ค่อยๆผ่องถ่ายทีมดีกว่าแล้วมีเรื่องคดีความเกี่ยวข้องเช่นแบบเฮ้ยมีหนึ่งร้อยสิบห้าคดีรออยู่เนี่ยอาจจะทำให้การเสริมทัพมันไม่ได้ต้องใช้เท่าที่มีอยู่ต้องเอานักเตะ ตัวดาวรุ่งขึ้นมาซึ่งก็ขึ้นมาได้ไม่กี่คนออสการ์บ๊อบก็เจ็บยาวอะไรเงี้ยมันมันยังมีเรื่องของเชิงบริหารจัดการรออยู่ทำให้ ทรัพยากรที่มีอยู่เนี้ย ไม่น่ามีใครจัดการได้เท่าเป๊ปแล้วก็เลยยังไม่กล้าปล่อยเป๊ปไปนะครับส่วนข้อที่สามนะครับที่ผมมองว่าตรงนี้เองเป็นสิ่งที่ทำให้เป๊ปต้องอยู่ต่อนะครับก็เป็นเรื่องของทีมในลีกที่ มีความเข้มข้นสูงแล้วกันนะครับก็มันจะสอดคล้องกับข้อแรกแหละก็คือว่าเฮ้ยทำไม เดี๋ยวนี้ลิเวอร์พูลแม่งเก่งจังวะเดี๋ยวจะเป็นแอสตันวิลล่าขึ้นมาแต่แพ้ภัยตัวเองเพราะทีมเล็กก็เลยต่อไปจะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ก็รอวันฉายฉายทีฉายยาวแน่นะครับจะเป็นเชลซีก็มาเรสกาเริ่มกลมกล่อมแล้วแล้วก็เริ่มจะเข้าใจสิ่งที่ตัวท็อตโบลี่เขาเติมมาให้คนไหนไม่ใช้ก็ทิ้งไปคนไหนใช้ก็เก็บไว้สิอะไรเงี้ยแล้วก็มีแมนยูที่เริ่มรากฐานใหม่ในยุคของเซอร์จิมแรดคลิฟเต็มตัว ทำให้ความสำเร็จเนี้ย ซึ่งมันจะต่อยอดกับเชิงด้านอื่นๆเป็นด้าน networking เช่นใบขายลิขสิทธิ์ทีมในชาติต่างๆจะเป็นอย่างในเมืองไทยเองครับมี City Fans of Thailand มี City Camping of Thailand เนี่ยมันอาจจะสั่นคลอนได้หากว่า Perch ที่บัลลังก์หรือบัลลังก์ที่นั่งอยู่ของ City มัน สั่นคลอนเป๊ปไม่อยู่ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ตรงนี้ก่อนอาจจะต้องให้อยู่สร้างความยิ่งใหญ่ปีหนึ่งเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกไหมซึ่งผลงานก็ไม่ดีด้วยนะครับแล้วก็เราจะเป็นอื่นๆใดๆเนี่ยก็สุดแท้แล้วแต่จะเกิดขึ้นแต่เชื่อว่ายังไงเสียการเปลี่ยนแปลงตอนนี้บอกตอนนี้ว่าเป๊ปออกแล้วจบฤดูกาลให้ไปเนี่ยทีมมันสั่นกว่าเดิมแน่นอนก็เลยต้องจำจำเป็นต้องยื่นสัญญาไปก่อนให้เป๊ปอยู่ก่อนป้องกันทีมอื่นมาฉกด้วยแล้วก็ทำให้พวกเขายังคงแข็งแรงต่อไปอย่างน้อยหนึ่งปีก่อนจะปรับโครงสร้างกันใหม่ที่สร้างกันไว้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับโอเคประมาณนี้ผิดพลาดประการใดอย่าโกรธกันคอมเมนต์บอกดีกว่านะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเดชส่องไกลนะครับเดี๋ยววันในพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมี บรรยากาศใหม่ผมจะข้ามไปอยู่อีกอีกโซนหนึ่งแป๊บหนึ่งไปทำภารกิจนิดหน่อยแล้วก็จะเก็บบรรยากาศความเย็นมั้งเย็นมั้งไอ้เหี้ยหรือฝุ่นไม่รู้จะไปเก็บมาฝากที่เชียงใหม่ก็เดี๋ยวมาอัดคลิปจากเชียงใหม่มาฝากกันครับ